ทุกคนผมจะมาปลดล็อกรถเอิ่ม มีเดียมปะคันนี้ นี่ คันนี้นะคันนี้ มา โหเจอก่อนเลย อันนี้ระดับปานกลางนะ อยู่นี่ นู่นอยู่ตรงนู้น คือก็ง่ายอยู่นะ มองเห็นเลย นู่นตรงธนาคาร ผมสงสัยทำไมฟักทองมันมีอันสีดำด้วย ผมรู้แล้ว เขาไปเผาไฟโห มาเราต้องตามหานะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ มาโย่ นั่นไง เขาบังผม ไม่ แน่ แน่ มีไหม ไม่น่าจะมีนะ อุ้ย นั่นไงตรงโรงเรียน แม่ ปวดอื้อ ทุกคนไม่เห็นผมถอดกางเกงหรอกเพราะว่า ผมเล่นเกมอยู่ นั่นไง คือมันมันก็ง่ายอยู่นะ
เดินก่อน
ใครอยากได้รถตามผมมา รถคันที่สองนะไม่ได้รถคันที่สามนะ นี่แอบอย่างเนียนเนียนเลยเพราะว่าเมื่อกี้นี้ผมเก็บตรงนี้นะ ถ้าผมหันมามันก็จะเห็นตาดำผม นู่นตรง โรงพยาบาล คือมันง่ายมากเลยนะ ง่ายอยู่นะมันไม่ได้ยาก ถ้ายากเป็นดับเป็นระดับเอิมนู่นเลย ยี่สิบห้า นู่นตรงนู้น สถานีตำรวจ มันง่ายมากเลยนะ แต่อันนี้เป็นระดับปานกลางยังง่ายอยู่เลยอ่ะ ตรงโน้น แน่
อืม
แล้วอันที่สิบสองอยู่ไหนเนี่ย นี่ เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นสองอันเลยโหอย่างง่ายอ่ะ คลิปนี้มันอาจจะยาวเกินไปนะ คลิปเมื่อกี้ไม่อาจจะยาว
เสร็จยัง อืม
ยัง นี่ตรงนี้ มีบนหลังคาไหมไม่น่าจะมีนะบนหลังคา เออ ลืม รถไฟตรงรถไฟตรงรถไฟ ไม่มี
เสร็จยัง อืม
สุดแล้ว
เร็วเร็ว ไปนอนต่อ
เฮ้ยเอา มันมันขึ้นไปอยู่ตรงนู้นทำไมเนี่ย เดี๋ยว มันขึ้นไปอยู่ตรงนู้นทำไม
กดด้วย
แล้วใครจะขึ้นไปได้ เดี๋ยวขอขึ้นอ่ะขึ้นไม่ได้ มันขึ้นไม่ได้หรอกครับ
เดินก่อนดิ
แม่อย่าเพิ่ง ถ่ายคลิปอยู่ มันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว ใต้ตรงนู้นมีไหม มันอาจจะ ไม่มีก็ได้ นี่นี้มีไหม ได้มาสิบหกอันเอง กว่าจะถึงยี่สิบบาท แล้วมันเป็นรถเท่ด้วยนะ ลองขึ้น ไม่ได้ผีหลอกวิญญาณหลอนติด อ่ะนี่ ผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน อ้าว ไม่มีอ่ะ คือเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว อ๋อข้างล่าง โอ้เอ้ย เอา มาโผล่ตรงนี้เฉย ฉันไม่ได้เป็นเด็กนะฉันเป็นผีว่า หลอกวิญญาณหลอน มาเท่าเดิมเหมือนกัน คือผมใช้ตัวละครเนี้ยมัน มันแบบ เรียกว่าอะไรนะ มันตัวสูงไง อยู่ตรงไหนทุกคนเห็นไหม ช่วยบอกผมหน่อย ตรงนี้ ไม่อะทุกคนทำไมคะ ฮะผมเห็นตรงนี้ผมไปเก็บแล้วเฮ้ยตรงนู้น เมื่อกี้นี้ผมก็มาโผล่ตรงนี้นะอ๋อผมมาโผล่ฝั่งนี้แต่ผมไม่เห็น รู้แล้ว สนามบินมีไหม เหลืออีกสามอัน สามอันสุดท้าย โอ้คนนี้ เฮ้ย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  เผารถไฟเหรอ ไม่ใช่เผาเครื่องบินเหรอบ้า ไม่อยู่แล้ว โอ้ย ฉันจะมาตามหา คนในเครื่องบินไม่น่าจะมีนะ แล้วผมจะทำอะไรให้ดู อ้าวไม่ใช่ นี่ดูสิดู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  นี่ปั่นจักรยาน ฮะ แล้วก็กระโดด ไม่ได้มาเล่นเกมนะ เดี๋ยวมันอยู่ไหน สามอันสุดท้าย ลืมดูที่โรงดับเพลิง สถานีดับเพลิง ลืมเลย แล้วมันก็ไม่มีที่วาร์ปด้วย ไม่น่าจะมีนะ ผมจะเพนไลท์ให้ดู นี่ไฟไหม้ โอ้ไฟไหม้ ในเทศกาลฮาโลวีน โรงเรียน หลุมศพมีไหมเนาะ ไม่น่าจะมี เอ้า อะไรคะ มีเหรอ ไม่มี ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลอนน่ะ และฉันก็เป็นผีฉันก็บอกว่าหลอนทำไม เอาเขาไม่ได้ด้วย ผีหลอกวิญญาณเหรอ แล้วเผื่อจะมียายาผี มียา ไอดีอะไรนะ เจอแล้วเอ้า เป็นแบบนี้ มันคล้ายอะ อะไรอะเขาเปิดทำไมอะ มันมีเหรอ เสียงผมก็จะไม่ได้ดีมากนะ ที่นี่มีไหมเนาะ ไม่มีนะ แบบทุกคน ไหน ไหนอะ ร้านเกมมีไหม นี่ อ้าวไม่มี มันต้องมีสิ ไม่มีแล้วมันจะมีได้ไง ฮะ โอ้ยฉันก็ติดไปเลย แล้วแล้วเขาก็บอกว่า พี่ทำไมพี่ไม่เอาสกูตเตอร์ออกไม่ใช่สิ เจ็ตสกีบอร์ด ใช่ไหม ไม่ใช่ มีไหมเนี่ยสามอันสุดท้าย สิบเอ็ดนาทีแล้วมันก็ยังไม่หา ไม่นะ มันอยู่ตรงนี้ไหม อ๋อ เข้าใจ เฮ้ยเจอแล้ว สองอันสุดท้าย เจ็ด หุ้ยเจอแล้ว หนึ่งอันสุดท้าย ผมจะเดินไม่ค่อยไวนะเพราะ ได้ไง yes yes หู ก็จะหาเจอ นี่ ทุกคน เราได้คันนี้ไปแล้วใช่ไหม เราจะเอาคันนี้เอาโบลอ อ่าดูสิหูยังสวยเลย นี่มีปืนด้วย นี่มันเทศกาลฮาโลวีนเหรือ เทศกาลยิงปืนเนี่ย หุยมีไฟด้วย นี่ ขับไป ให้เขาดูตรงนู้นเลยอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมคน ทำไมมันไม่มีคน อ๋อมีคนแต่เขาทำกล้องแบบนี้ไง นี่ดูสิสวยเลย เอาทำไมไฟมันไปข้างหน้า ฟ้าขอเร่งความเร็วแล้วกัน ผมเร่งความเร็วได้ห้าสิบห้านะมันไม่ได้ถึงสองร้อย เอาไม่ได้อะ แล้วเรา ก็จะ แย่ บืนบืนบืนถอย ถอยก่อนถอยก่อนเราจะไปแก้พวกนั้นนะ <laughs> ให้ขึ้นรถเลย นี่ดูสิ โคตรเท่เลย เอ๊ะเท่เลยดิฟด้วยดิฟดิฟ เอาล่ะทุกคนผมก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ